สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC สุขุสุขคนค่ะ มื้อนี้มาพ้อกับช่องบ่าวทูนสาวจอยคือเก่าค่ะมื้อนี้เดินทางค่ะ มาแล้วมาแล้ว แนวทางหวยลาว แนวทางหวยลาวมาจากเซียนลุนค่ะเซียนลุนงวดนี้เซียนเพิ่นส่งมาช้าแน่ค่ะ เพราะ FC เพิ่นหลายเนาะ มาแล้วนะคะ งวดวันที่ 24 กรกฎาคม 67 นะคะ ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทาง เท่านั้นเด้อค่ะพ่อพ่อแม่แม่ FC สุขทุกคน งวดที่แล้วเป็นจังได มีพ่อพ่อแม่แม่ถูกนำ ช่องบ่าวทูนสาวจอยบ่จ้า งวดที่แล้วเข้าเต็มเต็ม61นะ61ตัวเลขแนวทางก็อาจจะหลายตัวแน่ก็ให้เลือกเอาเนาะค่ะ เลือกตัวที่คิดว่า ชอบแล้วก็ ตรงกับ ในใจพ่อพ่อแม่แม่ FC สุขุสุขคนค่ะ แต่ว่าขอบอกไว้ก่อนว่า ตัวเลขของเซียนเขาทุกงวดเนาะค่ะเนาะเขาทุกงวดเนาะ ซื้อ5 บาท10 บาทก็บ่เสียหลายค่ะ ลองจัดไปเลยนะคะ ค่ะเดี๋ยว สาวจอยจะลงให้ท้ายๆคลิปเด้อค่ะ มื้อนี้สาวจอยเดินทาง ไปต่างจังหวัดค่ะลงให้ช้าจักหน่อย ลงให้ช้าก็ดีกว่าบ่ได้เนาะค่ะ ค่ะก็ขอขอบคุณเซียนลุนค่ะ ที่เพิ่นให้แนวทางหวยลาวเนาะค่ะหวยลาวเมื่อวันที่ 24 เดือนกรกฎาคม67ค่ะพ่อพ่อแม่แม่จัดเลยเด้อค่ะ ค่ะถ้าตัวเลขบ่ออกบ่เข้าจั่งใดก็อย่าว่ากันเนาะค่ะ เพราะว่าทางช่องเอามาลงให้เป็นเพียงแนวทางให้พ่อพ่อแม่แม่ FC สุผู้สุคนได้ เสี่ยงโชคไปนำกันค่ะ หวยลาวนะคะงวดวันที่ 24 เด้อ ผู้ใดบ่ซื้อผู้ใดบ่จัด จะเสียใจเด้อค่ะ เข้าทุกงวดเด้อของเซียนลุนนะ เข้าทุกงวดเด้อค่ะพ่อพ่อแม่แม่ FC สุผู้สุคนค่ะ ลงช้ากะ พิจารณาเบิ่งก่อนเด้อค่ะ ถ้ามักก็จัด ถ้าขัดก็ผ่านเนาะค่ะเนาะเพราะว่าทางช่องเอามา ลงให้อย่าลืมเด้อค่ะว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ หวยไทยของเซียนลุนก็มีเด้อค่ะทางช่องเอาลงให้แล้ว หวยไทยกับเขาคือกันเด้อค่ะ เบิ่งชมบรรยากาศอยู่ปั๊มก่อนค่ะสาวจอยจอดทำคลิปให้อยู่ปั๊มเลยค่ะมื้อนี้ จอดทำคลิปให้เลยได้มาปุ๊บก็ทำให้เลยค่ะ เดี๋ยวพ่อๆแม่ๆ FC สิท่าเนาะค่ะแต่เวลามันก็ยังเหลืออยู่หมดมื้อพู้นล่ะค่ะ งวดนี้บ่มีเวลาเขียนให้ตัวเลขน่าจะชัดอยู่เนาะค่ะ ตัวเลขน่าจะชัดอยู่ กะ พ่อๆแม่ๆท่านใดมักก็ค่อยจัดเด้อค่ะ เดี๋ยว สาวจอยขอ เว้าจัก6-7 นาทีนะค่ะเพราะว่ามันเป็น กฎทาง YouTube เนาะ กฎของทาง YouTube ก็ต้องเว้าให้มันครบ8 นาทีก่อนเนาะค่ะ ค่อยไปเบิ่งตัวเลขนำกันเด้อค่ะซอยเบิ่งให้จบคลิปอย่าข้ามโฆษณาเด้อค่ะเป็นกำลังใจให้กับทางช่องบ่าวทูนสาวจอยค่ะเพื่อที่จะได้มีตัวเลข มาฝากพ่อๆแม่ๆ FC มีบ่าวทูนค่ะ นี่หน้าตาบ่าวทูนเป็นจั่งซี้เด้อค่ะ คลิปที่แล้วมีคนบอกว่า ตัวเลขของปลอมนี่ค่ะเบิ่งคลิปนี่เจ้าของช่องเด้อนี่ค่ะ เจ้าของช่องเอาตัวเลขมาฝาก
สวัสดีครับ
เอาเจ้าของช่องโชว์ตัวเลขนะ ได้ตัวเลขมาจาก เซียนลุนเรียบร้อยนะคะซึ่งส่งมาให้สดๆร้อนๆค่ะจะได้จอดทำคลิปให้พ่อๆแม่ๆ FC ได้เบิ่งกันเนาะค่ะ เดี๋ยวทางช่องจะ แปะตัวเลขไว้ท้ายคลิปเด้อค่ะ กะค่อยไปเบิ่งกันเนาะค่ะอย่าข้ามโฆษณาเด้อค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องบ่าวทูนสาวจอย ตัวเลขของทางช่องกะมีทั้งไทยทั้งลาวเนาะค่ะก็ขอให้พ่อแม่ FC ไปติดตามในเด้อค่ะ เป็นตัวเลขแนวทางจากทางช่องนะคะ ตัวเลขวันนี้ เยอะเหมือนเดิมแต่ออกทุกงวด เพราะว่าหวยลาวเฮาบ่ได้ซื้อหลายค่ะซื้อแค่ พอหอมปากหอมคอเนาะเพราะว่ามันมี มื้อเว้นมื้อเนาะค่ะมื้อเว้นมื้อเนาะเฮาก็ จะซื้อหลายก็บ่ได้เนาะค่ะ นี่ค่ะ FC ท่านใดอยากเห็นหน้าเจ้าของช่องค่ะนี่ เบิ่งเลยนี่ค่ะหน้าเจ้าของช่องเด้อนี่
เป็นกำลังใจให้ก็ช่องบ่าวทูนสาวจอยเด้อครับ
นี่หน้าเจ้าของช่องค่ะ คลิปที่แล้ว มีคนบอกว่าอยากเห็น หน้าเจ้าของช่องที่เอามาลงค่ะ เอาของปลอมมาลงนี่แหละค่ะ งวดนี้บ่แม่นของปลอมเด้อค่ะบ่มีเวลาเขียนให้ปกติสาวจอยจะเขียนให้เด้อค่ะ ให้เห็นตัวเลขสีน้ำเงินชัดๆ แต่ว่ารอบนี้สาวจอยออกมาข้างนอกค่ะ เดินทางกลับต่างจังหวัดค่ะบ่มีเวลาเขียนให้เนาะค่ะก็ลงตามที่เซียนเพิ่นส่งมาให้เลย ตัวเลขอาจจะเล็กไปนิดนึงก็ขยายเบิ่งเอาเด้อค่ะ เพราะว่าสาวจอยบ่มีกระดาษเขียนค่ะ ก็สิลงให้ตามที่เซียนเพิ่นส่งมาให้เลยค่ะ ค่ะจั่งใดเราก็ค่อยไปเบิ่งตัวเลขนำกันค่ะ ไปดูตัวเลขด้วยกัน ค่ะ เบิ่งตัวเลข ไปเบิ่งตัวเลขกับบ่าวทูนเลยค่ะ เห็นตัวเลขแล้วเป็นจั่งใดค่ะ หลายบ่พ่อๆแม่ๆ FC ก็บอกว่าโอ้ยหลายโพดไผสิซื้อหมด ตัวเลขให้มาหลายก็เลือกเอาค่ะ เลือกเอาที่มันตรงกับใจเจ้าของ ตัวที่เจ้าของมักเนาะค่ะ แล้วก็อย่าจัดหลายค่ะ จัดแค่พอสนุกสนาน พอซื้อป่นปลาทูก็พอค่ะ พอซื้อปลาทูป่นเนาะค่ะ ค่ะ ผู้ใดเห็นตัวเลขแล้วก็แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ แคปหน้าจอไว้เนาะพ่อแม่ๆเห็นแล้วก็แคปหน้าจอไว้ชัดบ่น้อค่ะ เพราะว่างวดนี้บ่ได้เขียนให้ เอาลงตามที่เซียนเพิ่นส่งมาให้เลยค่ะ เพราะว่า บ่มีเวลาเขียนค่ะ ค่ะ ทางช่องก็ขอขอบคุณ ขอบบุญขอบคุณเซียนลุนค่ะ ที่ให้แนวทางหวยลาวงวดวันที่ 24 กรกฎาคม 67 นี้นะคะ ค่ะ ทางช่องก็ขอให้พ่อๆแม่ๆ FC สุขุสุคนมีโชคมีลาภไปนำกันค่ะ บ่าวทุนจบคลิปไปนะคะ
นะ
จบคลิปไปนะ
ครับคลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้ฝากพ่อๆแม่ๆเป็นกำลังใจให้เราสองคนนะครับดูคลิปเราก็อย่ากดข้ามโฆษณานะครับเด้อขอบคุณครับ